สวัสดีครับ อันนี้ม่วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ เนี่ยฮะ ไปดูน้องชายสองคนนะครับ เขากางมองไว้นะครับ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ไปลุ้นกันนะครับ ไปเข้าในสวนข้าวโพดนี่เนี่ย ตอนนี้ มา ไป บ่าวปังก็ไปด้วย สวนข้าวโพดนะครับ ได้ดูดิ ไปครับ นั่นมันไรเหรอ นั่นบ้องจะตัวใหญ่ด้วย อู้ ข้าวโพดนะครับ เพราะว่าอีกหน่อยเขาก็จะขายเข้าเมืองเขนะครับ เอาเข้าประเทศจีน ยังเคยมาที่เฉยไหม แล้วก็มาออกให้เพื่อนน่ะ นะครับ ถึงแล้ว โอ้โห แล้วดูทางกาเขาก็ ใช่ เอาบ่หมักจื้นนักๆ เลย กา ไอ้กาอยู่ไหน ฮัดกาก็ ก็อย่าเปิดผักในเขาเลยอะ คือเดี๋ยวมามั่งไหนเจ้า กายปังฮัดก็ กายได้เลยปัง ให้บ่าวปังเขาก็ได้ข้ามไปกับเขานะครับ เดี๋ยวดูก่อน กำกาก็ได้
ใจปังมา เอามาก็ได้นะ
เอา ฮัดเอา
บ่าวปังก็ไปเลย <laughs> เดี๋ยวม้วนไม่กล้าไปหรอกนะครับ เอากาต้องเฮืองอะ กาวะนะ เขาเหียจ้องได้ล่ะ ก็ต้องไปดินลายแน่นอน นี่มันจะไปกับเขาด้วย ตื้อก็เลยอะ แต่ว่าจ้องในกองย่ำพุ่งเลย เอาไปดอก ไปทางไหนสิกำกันน่ะ <laughs> กันไหมน่ะ
ปีนหรอ
ไอ้ก็ไม่วิลัดดิ
มันใจฮื้อหรอ มันเป้ก็หรอ
ไอ้ปังมาก่อนไหนมา
เอานั่นซะก่อน
ป้าโลไม่โลกลัวฝนตกนะครับพี่น้อง
เอา ย่างเข้ามาดีใน ดีในหลังดง
กะ
ได้ เอาได้ก็จันได้ เอาได้จันเนี่ย เจือกไหมนะ ผ้าเจือก
กะนั้น ก็ไม่ได้ขี่ ก็ไม่ได้ ก็เจอก็
ได้กะก็แล้ว
เนี่ยครับ พี่น้องกำลังจะไปนะครับ
ที่นี่เฮามาขี่นั่นแน่ เหนือนั่นแน่
แล้วนี่ก็ <laughs> นะครับ
มีกินน้ำตกในเครื่อง ทำไปปากหวังเครื่อง ขึ้นไอ้น้องน้ำในด้วยอ่ะ
เดี๋ยวม้วน เดี๋ยว
ขึ้นได้ฮะ เดี๋ยวไล่ปลานั่นแหละ
เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่า ปลามันจะติดเยอะขนาดไหนนะครับ ที่น้ำขึ้นน้ำขึ้นเนี่ย ที่ปักหลักนะโย นักอ่องเนี่ย
ฮะ ชุดกลางหุ่นกะเอาหุ่นละ
จุงเพิ่มแม่ จุงเพิ่มแม่หรอ
ไอ้ปลามันกู เนี่ย เยอะดิ
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวได้โตให้หันโตนึงอะ
โอ้ ปีก ขำไม่ ขำไม่
ขำเบี้ย ขำไม่
เอาตัวหมดเอง ตัวหมดเอง
ใส่ก้าไม่หากินง่ายเหมือนนั่นละนั้น
โอ้ ลูกกี่วะ
นี่พี่น้อง
ใครได้ใช้ไว้ที่ล่ะ ลูกเฮ็ดปลารวมชมไอ้นะ
ปลารวมชมว่ะ เมื่อเฮ็ดอะก้ำ เมื่อเฮ็ดให้กินแทงเฮ็ดนะ
ดู อีชีได้
ปลาโขมนะ ของปลาโขมเมืองเฮาเด้
นั่นเมืองเฮาในห้องปลา มันมีสองเมียว ในที่เป็นปลาม่วม
ฮะ
ปลาม่วม
ในเป็นปลาม่วม ในเป็นปลาโขม
อ๋อ
น้องเก่ง มา มา พี่ ใกล้พุ่นหมดหยิบขึ้นเลยเนาะ ลูกขึ้นมาหางไว้เทียงครับ จ้วงนั่นเลยเนี่ย
หางไว้เทียงติดหนำหมดแน่
แต่ว่า ตัดไปแล้วเนาะ ที่ไหนก็ได้
ไปดีขึ้นนั่นนั่นนะ
ดีขึ้น ไปขึ้นก็ขึ้นกับหัวด้วยทางหลวงนะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปต้นไม้
โอ้โห เลยเยอะเฮ้ยครับพี่น้อง
ปวดเอาไว้ ปวดเอาไว้ เนี่ยหัวเจ็บจ้ะ
ลองยกด้วยลูก ยกด้วย ยกเนียงด้วยลูก นั่นน้ำมันเหือ นั่นแหละ เดี๋ยวพวกผมก็ นั่นแหละ โอเค ก็ไปดูอีก ไปดูอีกหลัง ไปดูอีกอันนึงนะครับพี่น้อง กางไว้ตั้งคืน นำหนาอยู่นะมา
ဢဝ်လႃႈ ပေႃးၵၢင်ဝႆႉတင်းၶိုၼ်း သီႇလႆႈပူတ်းဢွၵ်ႇဢေႃႈၼႃႇ။
เอาไว้ไหน อันไหนเด้
เอาไว้ เอาไว้นะ เขาไปเปล่า
ไปดูอีกอันนึงนะครับ ว่ามันมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ก็มาได้ก็ไหล
นี่ครับ นี่ก็ในทุ่งนานะครับ ที่ไหนมีปลาจูนี่มา อุ้ย สวย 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 บรรยากาศในทุ่งนาค่ะ นะครับ บ่าวปาก สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
นี่แหละ เราไปดูกันนะครับ เหยียบยันน้ำ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈဝႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼမ်ႉၶိုၼ်ႈငွင်ႈတိတ်းယူႇၼႆ ပေႃးမီးၵၢင်မွင်းၼမ်ၼမ်ၼႆမႃး ၵၢင်ၼႅင်ႈၼမ်ၼမ်ၼႆ။
ပီႈၼႆႉၵၢင်ၼႆႉ။
ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈၼမ်ႉလႆၵေႃႈၶိုၼ်ႈယူႇၼႆႉ။
ၶိုၼ်ႈဢဝ်ၸွမ်းၸိူင်ႉၼႆ မွင်းဢဝ်ၼႆႉ
ၼႃႇ။ ပေႃးၽႃႇလႅတ်ႇတႄႉ ဢမ်ႇၶိုၼ်ႈၼႃႇ။ นะครับ ไอ้คนตกปลาก็มีนะฮะ
ပၢႆႈၼႆႉ ၵႆႉၶိုၼ်ႈၼမ်ၼႃႇၼႃႇ မႃးပွၼ်ႈၼမ်ႉၼွင်းၼမ်ၼမ် တေမီးယဵမ်ႈ မီးပႃႁႃႉ။
တၢင်းၼႂ်းမီးဢႃႈ။
မီးတၢင်းၼႂ်း တေမီးတူင်ႇတူင်ႇဝႆႉလူး။
ดูในอีกทีนะครับ
တေမီးယူႇၵႂႃႇၼႆႉ တူဝ်တူဝ်ၼႆႉ တေမီးယူႇတူဝ်တူဝ်ၼႆႉ။
ဢူဝ်ႈ မီး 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 မီး။
ပေႃးတၢင်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ၸူမ်ၵေႃႈမီးဢၼ်ဝႃႈၼႃႇ။
တၢင်းၼႂ်းၽူႈၼႃႇလႄႈ တၢင်းမုၼ်ၸူမ်လႄႈ။
ၶိုမ်ႈသမၵ်ႉၸိုၼ်းမၼ်းယူႇၼႂ်းတွင်ႉတၢင်း။
သႂ်ႇၵႃႈ ပေႃးဢမ်ႇသႂ်ႇ ၸူမ်ဢိတ်းၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ မီးတၢင်းတႂ်ႈယူႇ။
ဢူဝ်ႈ ၺႃးပႃလူး ပႃမူးမေႃႈ။
မႃး မႃး မႃးပွၵ်ႈလႆႈၸွႆႈၼႆႉ ၽႃႈမႃး မီးဢႃႈ။
မီးဢႃႈ မီးတူဝ် သွင်တူဝ်ၵႂႃႇ လၢမ်းဢွၵ်ႇဝႆႉ ႁၼ်တူဝ်ယူႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ။
ဢူဝ်း ၵႃႈၼႆႉပဵၼ်ပႃမဵဝ်းၼႆႉဝႃႈ ၺႃးပႃမူၼ်ႇၼေႃႈလႃႈ ပဵၼ်ၸႂ်ပႃမွမ်းယူႇမိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ ဢၢႆႈဝၢၼ်ႈလူင်ဢႃႈ။
ၵႂႃႇၸူးဢႃႈ ၼႃႇ ပႃမွမ်း။
ၶမ်းၸူင်ၼႆႉ မႃးသိုပ်ႇဝႆႉၵေႃႈလႆႈယဝ်ႉၼႃႇ မႃးသိုပ်ႇဝႆႉၵေႃႈ။
ဢေႃႈ ယူႇၶျွင်ႈဢႃႈ။
မီးလၢႆတူဝ်။
ဢၢပ်ႈသွင်တူဝ်ၼႆႉ။
ႁၼ်သွင်တူဝ် သၢမ်တူဝ်။
သၢမ်တူဝ်။
ဢၼ်ၼၼ်ႉမီးသၢမ်တူဝ်ၶႃႈပီႈၼွင်ႉ။ ဢၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ เยอะกว่านะฮะ တီႈတႄႉၼႆႉ ၶိူမ်ႈဢဝ်ဢွၵ်ႇဝႆႉၵေႃႈ မႃးဢဝ်ႁႂ်ႈၵေႃႈ ပူတ်းဢဝ်ပၢင်ၵၢၼ်ၼႆႉၵေႃႈလႆႈၼႃႇ ဢမ်ႇတွင်ႈဢွၵ်ႇလူး။ ၵူမၼ်းဢဝ်ၵၢင်ၵေႃႈတေႃႈ။
ၵူမၼ်းဢဝ်ၵၢင်။
นี่ปลาแบบนี้นะฮะ เรียกอะไรนะ ปลาขม ปลาม่อมอะ เขาเรียกที่นี่นะครับ นะครับ ที่นี่ก็กลับบ้านแล้วนะครับ คือไล่พ่อตวมอยู่นะครับ ยังอ่ะ จะกลับไปฝั่งนู้นนะครับ นะครับ เป็นเรือไม้ไผ่ เรือเป็นเป้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
သၢမ်တူဝ် သီႇတူဝ် သၢမ်တူဝ် လႆႈၼမ်ယႃႉ။
นั่นก็เป็นการหาปลานะครับ ของคนไทยใหญ่เขานะครับ ที่นี่ก็จะกลับแล้วนะครับ นั่นก็คือเป็นน้ำแหนนาปืนนะ
ယိပ်းတူဝ်လႂ်ၵေႃႈ တူဝ်ၼၼ်ႉ။
โอเคนะครับ พี่น้อง เมื่อซิวคะแนนเรียนก็จะลาพี่น้องก่อนนะครับ สำหรับคลิปหาปลานะครับ รอชมบรรยากาศฝนตกนะครับ แบบนี้นะ โอเคครับ